ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนกินอาหารครบ5 หมู่ เอ๊ะ
ลิปดาเนี่ยกินมีมารยาทหน่อยสิ เป็นผู้ดีหน่อยไม่ได้หรือไงอะ
โพล่าไม่กินนี่เหรอ งั้นลิปดาขอนะ
ได้ไงอะลิปดาโอ้ยเอาเนื้อไปหมดเลย โพล่าจะเก็บไว้กินทีหลังแท้ๆ
อ้าว ก็ลิปดากำลังโตไง ก็ต้องกินเยอะๆ โพล่าเป็นผู้ชายน่าจะกินแต่ผักนะเดี๋ยวจะอ้วน
แล้วลิปดาไม่กลัวอ้วนหรือยังไงอะ
ไม่มีปัญหาเลย ครอบครัวของลิปดาไม่มีใครอ้วน จะกินเท่าไหร่ก็ได้ เพราะอย่างนั้นกินเยอะๆ จะได้สูงเร็วๆ
อุ๊ย ลิปดา กินมากเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกจ้า
ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีสิคะจะได้โตไวๆ
แค่กินเยอะไม่ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตได้ดีหรอกนะจ๊ะ ตรงกันข้าม ถ้าเรากินมากเกินไป หรือว่ากินอาหารได้สารอาหารไม่ครบถ้วน ร่างกายก็จะไม่เจริญเติบโตอย่างปกติหรอกนะจ๊ะ
แล้วร่างกายเราเจริญเติบโตได้ยังไงเหรอครับ
การเจริญเติบโตของร่างกายขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างจ้ะ ทั้งปัจจัยทางพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม การเจริญเติบโตในช่วงอายุยังไม่เท่ากันด้วยนะจ๊ะ และผู้ชายกับผู้หญิงก็มีการเจริญเติบโตไม่เท่ากันด้วย อย่างในช่วงอายุ 6-10 ปี ผู้ชายกับผู้หญิงจะมีการเจริญเติบโตใกล้เคียงกัน พอช่วงอายุ 10-13 ปี ผู้หญิงจะมีการเจริญเติบโตร่างกายที่มากกว่า แต่พอถึงช่วงอายุ 14-15 ปี ผู้ชายก็จะมีการเจริญเติบโตที่มากกว่าจ้ะ จนกระทั่งร่างกายจะหยุดการเจริญเติบโตตอนที่อายุประมาณ 25 ปีจ้ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าร่างกายของเราเจริญเติบโตเป็นปกติหรือเปล่าอ่ะ
เราก็ต้องวัดส่วนต่างๆของร่างกายอยู่เป็นประจำยังไงล่ะจ๊ะ ทั้งส่วนสูงและน้ำหนัก และเราสามารถเปรียบเทียบได้จากแผนภูมิแสดงมาตรฐานการเจริญเติบโตของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้จ้ะ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
อย่างนั้น ลิปดาถึงต้องกินเยอะๆไงคะจะได้โตเร็วๆ
ก็บอกแล้วยังไงล่ะจ๊ะว่าแค่กินเยอะอย่างเดียวไม่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตเป็นปกติหรอกนะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
การเจริญเติบโตของร่างกายก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกอย่างสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งการกินอาหารก็เป็นปัจจัยหนึ่งจ้ะ การกินอาหารไม่ใช่แค่กินให้อิ่มหรือว่ากินเยอะๆ ถึงจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แต่การกินอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วน ถึงจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตได้อย่างปกติจ้ะ
สารอาหารครบถ้วนมีอะไรบ้างเหรอครับครูแอน
อาหารแบ่งเป็น5หมู่ก็คือ หมู่แป้ง หมู่เนื้อสัตว์ หมู่ผัก หมู่ผลไม้ และหมู่ไขมัน ซึ่งแต่ละหมู่จะให้สารหลักได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน แร่ธาตุ วิตามิน และไขมัน ซึ่งนี่คือสารอาหารที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของร่างกายจ้ะ เราจึงควรกินอาหารให้ครบหมู่ ถึงจะได้สารอาหารครบถ้วน ไม่ใช่กินแต่ของที่ชอบหรือว่ากินเยอะๆอย่างเดียวนะจ๊ะ ซึ่งสัดส่วนอาหารที่เรากินในแต่ละวัน เราสามารถดูจากธงโภชนาการนี่จ้ะ โดยแบ่งเป็นข้าวหรือแป้งวันละ 8 ทัพพี ผักวันละ 4 ทัพพี ผลไม้วันละ 3 ส่วน นมวันละ 2 แก้ว เนื้อสัตว์วันละ 6 ช้อน และน้ำมัน น้ำตาลและเกลือวันละแค่เล็กน้อยเท่านั้น ลิปดา โพล่า ก็ลองเอาธงโภชนาการนี้มาทำเมนูโภชนาการของตัวเองกันไหมจ๊ะ
เมนูโภชนาการคืออะไรเหรอครับ
เมนูโภชนาการคืออะไรเหรอคะ
ก็เป็นเมนูที่เราทำเพื่อวางแผนการกินล่วงหน้ายังไงล่ะจ๊ะ เราจะได้รู้ว่าเราจะได้สารอาหารครบถ้วนจากอาหารที่เรากินไปหรือเปล่า
ว้าว น่าอร่อยอ่ะ เอ้ย น่าสนุกจัง แล้วทำยังไงเหรอคะ
ไม่ยากจ้ะ เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการหาข้อมูลกับรูปภาพสวยๆได้ ก่อนอื่นเรามากำหนดดูว่าในหนึ่งวันเราจะกินอะไรดี แล้วก็มาดูว่าได้สารอาหารครบถ้วนหรือเปล่า แล้วปรับเมนูให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนยังไงล่ะจ๊ะ พอเรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ออกมาแล้วเย็บให้เป็นเล่มให้สวยงามก็เรียบร้อยจ้ะ
โอ้โห
โอ้โห
ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ DIY
ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ DIY
นี่ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
นายลิปดากับโพล่าลองทำเมนูโภชนาการให้ครูดูสักวันหนึ่งสิจ๊ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับของโพล่า มื้อเช้ากินขนมปังกับไข่กวน กลางวันกินข้าวกับผัดผักหมู แล้วมื้อเย็นเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ แล้วโพล่าลองหาพลังงานที่ได้มาประกอบด้วย
เก่งมากจ้ะ แล้วลิปดาล่ะจ๊ะ
ของลิปดาเป็นแบบนี้ค่ะ มื้อเช้าเป็นไส้กรอกกลางวันก็เป็นสเต็ก ตอนเย็นก็เป็นไก่ทอด เป็นไงคะ มีเนื้อสัตว์ครบเลย
ไม่ทันขาดคำก็ทำเมนูที่มีแต่เนื้อซะแล้ว คุณครูบอกอยู่ว่าต้องกินอาหารให้ครบ5 หมู่ไง นี่เอาผักของโพล่าไปด้วยเลย
โธ่โพล่าทำอะไรอะเมนูอาหารของลิปดา
เห็นไหมล่ะเจ้าว่าเมนูโภชนาการจะทำให้เรารู้ว่าที่เรากินนั้นยังขาดสารอาหารอะไรบ้าง งั้นเรามาปรับเปลี่ยนให้ดีกันแล้ว ก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูกันนะจ๊ะ
ครับ
มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตจึงมีการเจริญเติบโตตามวัยที่เพิ่มขึ้น ซึ่งนอกจากปัจจัยด้านพันธุกรรมแล้ว ยังมีปัจจัยแวดล้อมอย่างอาหารด้วย เราจึงควรรับประทานอาหารอย่างเหมาะสมครบทั้ง 5 หมู่ เพื่อให้ได้สารอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรักษาความสะอาด เพื่อทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้อย่างปกติ มีสุขภาพดีและเจริญเติบโตสมวัยจ้ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ